โอเคเรามาดูกันนะคะว่า มีงบ สองพัน บาทแล้วไปแมคโครได้อะไรมาบ้างอย่างแรกนะคะ ผักกาดหอมอันนี้ ถุงนี้เนี่ย หลายต้นอยู่สี่สิบห้าบาท ต่อไป อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งของยี่ห้ออะไรอะ ยี่ห้ออะไรสักอย่าง ยี่ห้อโชกุนเหรอคะเจ็ดสิบเก้าบาท
โชกุน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ไปผักหวานปลาผักหวานปลานะคะอันนี้สี่สิบห้าบาทสองร้อยกรัมก็คือสองขีดมาเป็น มาเป็นกิ่งๆแบบนี้ โอเค ต่อไปไข่หนึ่งแพ็ค
เบอร์สอง
จริงๆอ่าไข่หนึ่งแพ็คเบอร์สองสี่สิบเก้าบาทจริงๆมันมีละไอ้นี่อยู่นะโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งแต่ว่า เราก็ซื้อมาไม่ได้ไงมันเยอะเกินอ่ะกินไม่ทันอ่ะหนึ่งแพ็คก็ สิบสองฟองป่ะสิบฟองนะคะหนึ่งแพ็คสิบฟองสี่สิบเก้าบาท ต่อไป เห็ดออเรนจิอันนี้เท่าไหร่อ่ะสี่สิบห้าบาทมั้งไม่แน่ใจราคาอยู่ประมาณนั้นละค่ะสองขีดเหมือนกันสองร้อยกรัม ต่อไป เห็ดเข็มทองอันนี้สิบห้าบาทสิบห้าบาทก็ กำลังกินอ่ะกินมื้อเดียวอ่ะ หนึ่งกรัมหนึ่ง โอเค ต่อไปเห็ดหอมเห็ดหอมอันนี้ก็ประมาณห้าสิบห้าบาท เห็ดหอมสดนะคะ สามขีด เป็นเห็ดหอมสดประมาณห้าสิบห้าบาท ต่อไป อันนี้หอม หอมแบบว่าไม่เอาออกจากก้านมาแล้วอะค่ะเอาแบบไม่มีก้านเอาตัดหัวอ่าเขาเรียกว่าเป็นหอมตัดหัวประมาณสี่สิบห้าบาทหรือห้าสิบห้าบาทจะไม่ได้แล้วอะทั้งหอมทั้งกระเทียม นี่ก็หัวก็โอเคนะคะ ดูดีอยู่อ่าอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้กระเทียม ก็ประมาณนั้นแหละค่ะสี่สิบห้าบาทห้าสิบห้าบาทจำไม่ได้ละ กระเทียมก็เป็นตัดหัวเหมือนกันก็คือเอาออกจากก้านมันเรียบร้อยแล้ว ต่อไป อันนี้เป็นพริกไทยสด พริกไทยสดอันนี้ยี่สิบเอ็ดบาท อันนี้ยี่สิบเอ็ดบาทนะคะ พริกไทยสด ต่อไปก็จะเป็นพวกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีพริกพริกนี่ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ พริกนี่เท่าไหร่อ่ะคะจำไม่ได้ ประมาณเท่าไหร่ได้อะพริกเดี๋ยวต้องถามราคาคนซื้อจำไม่ได้เหมือนเท่าไหร่นะ สิบห้าบาท พริกสิบห้าบาท ขีดหนึ่งหนึ่งร้อยกรัมสิบห้าบาท พริกสดนะพริกขี้หนูสด ต่อไปก็จะเป็นพวก อ่าของสดแล้วค่ะปลา ปลากระพงปลากระพงขาวนะคะตัวนี้เก้าสิบ ให้เขาทำมาเป็นชิ้นให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเตรียมเอาทำแกงให้เลยนะคะให้เขาหั่น หั่นชิ้นมาให้เรียบร้อยตอนนี้ เราเราก็คือห่อสองชั้นเพราะว่าถุงมันเขอะเนี่ยเก้าสิบบาทก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ หกขีดหกขีดเจ็ดขีดอ่ะ เก้าสิบบาทอันนี้กุ้งกุ้งตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ กุ้งตัวหนึ่งประมาณ เดี๋ยวให้ดูข้างใน มันรอบนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่ นี่ก็ตัว เนี่ยตัวประมาณเนี้ย ไม่ค่อยใหญ่อะคราวเนี้ย นะตัวเท่านิ้วนิ้วชี้นิ้วกลาง อันนี้ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบก็เท่าไหร่อ่ะ ร้อยเก้าสิบแปดขีด แปดขีดกว่าๆร้อยเก้าสิบเพราะมันโลละ โลละสองร้อยกว่า โลละสองร้อยกว่าบาทนะคะสองร้อยยี่สิบสองบาทมั้ง อันนี้หมูสามชั้น ร้อยสี่สิบสามบาทประมาณเก้าขีดประมาณเกือบโล หมูสามชั้นก็โอเคนะ อันนี้ อันนี้เป็นเป็นเนื้อ เป็นเศษเนื้อเขาเรียกว่าเป็นเศษเนื้อแต่มันอร่อยอ่ะมัน คือถ้าเราซื้อเนื้อที่มันดีๆอ่ะมันชิ้นนึงมันก็สองสามร้อยใช่ไหมที่เป็นเนื้อสเต็กอ่ะแต่นี้เราไปซื้อเป็นแบบ เขาเรียกว่าเศษเนื้อก็คือเอาเนื้อที่มันเหลือๆแล้วมาใส่เป็นเป็นแพ็คอย่างเงี้ยมันดูดีนะแล้วมันก็อร่อยด้วยเพราะเนื้อมันนิ่มอ่ะ เป็นเนื้อ butcher นะคะเป็นเนื้อแองเกแองกัสเป็น butcher ยี่ห้อ butcher อันนี้สองร้อยสิบเก้าบาท หนึ่งกิโล ต่อไป อันนี้เป็นปู ปูนิ่ม นี่ปูนิ่มอันนี้รูปเนี่ยคือรูปการโฆษณานะคือเขาทำมาแล้วแต่จริงๆแล้วมันเป็นตัวตัวนะคะเป็นตัวตัวประมาณเนี้ยมองเห็นกันไหมคะ เนี่ยมันเป็นแพ็คมาเรียบร้อยแล้วนะพอดีถ่ายคนเดียวเนี่ยขอโทษขอโทษนะคะ มือก็เลย กล้องสั่นเลยเชียว เนี่ยเป็นตัวแบบนี้ค่ะมันมองเห็นไม่ชัดเพราะว่ามันเขาแพ็คมาแล้วก็ ใส่ถุงมาอีกทีนึงแล้วก็แช่แข็งตัวหนึ่งประมาณเนี้ย ตัวหนึ่งประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย ก็ถุงนี้ประมาณ สามร้อยกว่าบาทตีว่าเกือบสี่ร้อยอ่ะนะคะปูนิ่มแช่แข็ง ของยี่ห้อแมคโครเขาละค่ะ ยี่ห้อตาแอโลเอโลนะคะประมาณสี่ร้อยอ่ะตีว่าสี่ร้อยมาสามร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทแล้วมั้ง มีอะไรอีก ไข่ ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกกล้วยไข่ปลาหมึกกล้วย หนึ่งกิโล อันนี้ประมาณอันนี้สองร้อยสองร้อยหกสิบ นี่หนึ่งกิโลสองร้อยหกสิบ ต่อไปมีอะไรอีกที่เรายังไม่ได้โชว์หมดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น
ปลา
อ๋อ น้ำปลา
น้ำมันหอย
เออได้น้ำปลามาน้ำปลาตาเมกะเชฟนะคะหนึ่งเป็นขวดเล็กนะ สามขวดแพ็คหนึ่งสามขวด
ยาล้างจาน
แล้วก็ได้
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยยี่ห้อ อ่ายี่ห้ออะไรนะ <laughs> ดูสิโอ้ยวันนี้ทุลักทุเล ยี่ห้อแม่ครัว
ยี่ห้อยอดนิยม
ยี่ห้อยอดนิยมตามแม่ครัวสามขวดสามขวดเล็กนะไม่ได้สามขวดใหญ่แล้วก็
น้ำยาล้างจานสามถุง
น้ำยาล้างจานอีกสามถุงรวมทั้งหมดนี้ สองพันบาทเนี่ย อืม นี้ นี้ แล้วก็เนี่ย อ่ะฮะก็โอเคนะ โอเค หิวแล้ว ทำอะไรกินกันดีกว่า